สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เรียนบัญชีกับครูริชาร์ดนะครับอ่ะเรามาสู่คลิปนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับ ถามอย่างนี้ตอบยากง่าย EP ที่ 4 ซับ 40 ถูกแล้วเฮ้อ <laughs> นะครับ เรื่องของการ บันทึกบัญชีนะครับ ในส่วนของการซื้อเงินลงทุนชั่วคราวนะครับ กลุ่มนี้เนี่ยคือเงินลงทุนเพื่อการค้าเรียกตราสารทุนประมาณอย่างเงี้ยนะครับโลกนะครับ ทีนี้เวลาที่เราเนี่ยหรือว่ากิจการเนี่ยจะมีการ ลงทุนเนี่ยนะครับ เราเนี่ยสามารถที่จะ ใช้วิธีการคือ1ลงทุน นะครับ การลงทุนกิจการนะครับ ก็คือทำธุรกิจเอง นะอันนี้คือ concept ที่1ทำเองนะครับ แต่มันจะมีกิจการบางกิจการครับที่เนื่องจากว่าเงินของเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีเงินในกิจการเนี่ยเงินเนี่ยไปฝากบัญชีธนาคารเนี่ยการงอกเงยของมันอ่ะมันไม่งอกเงยแบบสะใจนึกออกไหมบางทีมันงอกเงยแบบอุ้ยขึ้นมาเป็นต้นยาแพรกอย่างเงี้ยขึ้นมานิดนึงนะครับแต่เราต้องการแบบต้นมะม่วงยักษ์นะครับดังนั้นเราก็เลยจะต้องมีการนำเอาเงินของเราเนี่ยไปลงทุนในกิจการอื่น เพิ่มเติม ไอ้การลงทุนแบบนี้นะครับ เราเรียกว่าการลงทุนชั่วคราวมันจะมีการลงทุน2แบบนะคือชั่วคราวกับไม่ชั่วคราวคำว่าชั่วคราวกับไม่ชั่วคราวต่างกันยังไงก็คือเวลาเราลงหลักทรัพย์เขาเรียกว่าการที่เราไปลงหลักทรัพย์นะลูกสมมุติเราไปซื้อเนี่ย ซื้อปุ๊บขายปั๊บอย่างเงี้ยคือไม่ชั่วคราวเพื่อการค้าล้วนๆ นะครับเพื่อเก็งกำไรล้วนๆแบบนี้แต่อันไหนที่เราต้องการเงินปันผลเนี่ยแบบโอ้ยหุ้นนี้มันดีมากกินยาวอย่างเงี้ยกินนานถือนานอย่างเงี้ย นะครับเราก็จะเรียกว่าเงินลงทุนระยะยาวนะมันจะมีเงินลงทุนแบบว่าระยะสั้นระยะยาวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูความ ดูความประสงค์ของกิจการเป็นหลักนะครับทีนี้โจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาพูดถึงการซื้อหุ้นนะครับซึ่งเป็นการที่เราไปลงทุนในหุ้นนะครับของกิจการอื่นนะครับเพื่อการค้า นะเพื่อค้านะครับแสดงว่าหุ้นตัวนี้เขาไปลงทุนเพื่อค้าของจริงนะครับคือไปลงทุนเพื่อค้าเลยไม่ใช่แบบโอ้ยเป็นเพื่อการลงทุนระยะไม่ใช่เสือนอนกินลูกอันนี้ตะคุบแดกนะครับนี่ก็ตะคุบแดกเลยนะครับทีนี้การลงทุนในหลักทรัพย์กลุ่มนี้เนี่ยก็เหมือนกับการที่เราไปลงทุนในสินทรัพย์ตัวอื่นๆนะครับไปลงในสินทรัพย์ตัวอื่นๆจากข้อกอไก่และขอไข่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยการเช็คของข้อมูลของเราเนี่ยง่ายมากลูก การที่เราไปซื้อหุ้นน่ะเงินเราต้องลดลงถูกต้องไหมลูกเงินสดลดก็เครดิตเท่านั้นเองดังนั้นข้อนี้จริงๆแล้วมันสามารถตอบได้เลย นะครับแต่เราก็ ทำเหมือนเราไม่รู้นิดนึงนะทำแบบเราไม่ได้ฉลาดนิดนึงนะครับแล้วก็เอ๊ะหลักทรัพย์ลักษณะแบบนี้เนี่ยเป็นหลักทรัพย์เพื่อการลงทุนแบบระยะสั้นๆดังนั้นเวลาเราซื้อมาเนี่ยมันก็เหมือนกับเราซื้อสิ่งของมานะครับเราจะไม่นับว่ามันเราซื้อแบบเราเอาเงินไปเป็นทุนของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะทุนระยะยาวไม่ใช่นะคือเราไม่ได้ออกคือเราไม่ใช่เป็นคนออกหุ้นนะลูกมันเลยไม่ใช่ทุนของเรา มันเหมือนกับว่าเราอะไปซื้อของการ ที่เราไปซื้อหลักทรัพย์แบบนี้เหมือนกับเราไปซื้อของไว้เก็งกำไรดังนั้นเราไปซื้อปุ๊บมันก็เหมือนกับเป็นสินทรัพย์เฮ้ยเราก็ได้สินทรัพย์มานึกออกไหมเราได้สินทรัพย์มาวันหนึ่งที่เราขายแล้วก็สินทรัพย์ตัวนี้ก็จะหายไปแล้วเราจะได้เป็นเงินมาแทนดังนั้นสินทรัพย์เนี่ยตัวของหลักทรัพย์เพื่อค้าตัวนี้นะครับเวลาเราบันทึกบัญชีจะบันทึก บัญชีในหมวดของสินทรัพย์นะครับก็คือเพิ่มขึ้นเดบิตนะครับแล้วก็ลดลงเครดิตเท่านั้นเอง นะครับดังนั้นข้อนี้ก็ตอบกอไกลอยู่ในเหล่านะครับอยู่แล้วนะครับ โอเคอุ้ยข้อนี้ทำไมมันเบาจังเลย นะแต่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็รู้ว่าเฮ้ยการลงทุนของเราเนี่ยมันสามารถลงทุนได้นะครับมันสามารถไปลงทุนกับเขาได้นะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราจะต้องมาทำนั่งหลังคดหลังแข็งทำมาหากินเฉพาะ กิจการของเราไม่ใช่ถ้าเงินเรามันพอจะมีเงินถุงเงินถังกะละมังเก็บไว้อย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะเอาไปลงทุนในกิจการของคนอื่นได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับถามอย่างนี้ตอบยังไง EP ที่ 40 นะครับเดี๋ยวเราเจอกันใน EP ถัดไปนะครับสำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับอย่าลืมถ้าเกิดว่าเราต้องการทราบข้อมูลข่าวสารการเรียนแล้วก็อยากจะสอบถามข้อมูลเนี่ยของการเรียนวิชาบัญชีเนี่ยนะครับสามารถสอบถามอาจารย์ริชาร์ดได้ที่ Facebook Fanpage เรียนบัญชีของครูริชาร์ดนะครับหรือมาที่ YouTube เรียนบัญชีของครูริชาร์ดก็ได้เช่นเดียวกันนะครับขอบคุณทุกคนนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใน EP ต่อไปสำหรับ EP นี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ